สวัสดีครับ คลิปนี้ จะมา สาธิตแล้วก็รีวิวแล้วก็ขายของครับซึ่งก็คือ น้ำยารมดำไม้ครับ นะครับอันนี้ก็จะให้ดูกันเลยว่า เป็นชิ้นงานก่อน ที่จะรมดำนะครับ มันก็จะดู อ่ะดูดูมุมนี้ ดู กากกากกระจอกกระจอกอะครับคือตัวมันถ้าดูมันอยู่เดี่ยวๆมันก็ มันก็ดูได้นะครับ แต่ว่า เมื่อทำการรมดำและเคลือบผิว ด้วยน้ำมันเคลือบผิวอย่างดีแล้วเนี่ย มันดูดีขึ้นเยอะครับ ซึ่งก็คือแบบนี้ครับ อันนี้ เห็นไหมครับไม้มันจะสีดำไม่ใช่ไม่ใช่ทาสีนะครับเป็นการรมดำครับ เป็นการเปลี่ยนสีของไม้ตัวเนื้อไม้เลยครับไม่ใช่เอาสีไปเคลือบนะ เปลี่ยนสีมันเลย อ่ะเปรียบเทียบกันดูครับ กาก โอ้โหไม่กากอย่างเทพสวย นะครับก็เดี๋ยวมาชมกันครับขั้นตอนก็ง่ายๆครับ <coughs> แต่ว่า มัน ไม่ต้องใช้ฝีมืออะไรหรอกครับก็แค่ขัดขัดนะ ให้มันเรียบให้มันสวยงามแล้วก็ทาน้ำยา เราก็ทางห้างน้ำยารมดำเราก็มีน้ำยา ไปให้นะครับก็คือน้ำยาเปลี่ยนสีไม้ น้ำยาก็ซึ่งก็คือน้ำยารมดำไม้เนี่ยแหละครับแล้วก็น้ำมันเคลือบผิวนะครับซึ่งเป็นสูตรพิเศษของทางห้างน้ำยารมดำอู่ไกรฤกษ์เองครับ ไม่ใช่ไม่ใช่น้ำมันแบบที่หาได้ทั่วไปนะเป็นสูตรพิเศษครับ ดูดูอีกรอบครับโอ้ มันก็มันก็ดูได้ครับแต่แต่พอมัน มันทำแล้วอ่ะมัน มันดูดีกว่ากันเยอะครับ เวลาออกแดดอะไรอย่างเงี้ยมันเห็นในเนื้อไม้แบบมันใสมันโอ้โห มันสวยอะครับเนี่ยคือ คุณจะ เอาไป รมดำเอาไปเคลือบโต๊ะเฟอร์นิเจอร์พื้น หรือว่าถ้าเป็นเราๆก็ด้ามมีดด้ามดาบด้ามกระบี่ด้ามปืนด้าม สิ่วด้ามขวาน อะไรก็ได้ครับแต่ว่าไม้เนี่ยมันจะต้องเป็นสีมีสีเดิมเนี่ยเป็นสีที่ น้ำตาลน้ำตาลนะครับถ้าเป็นสีสีแบบอย่างโต๊ะเนี่ยครับอย่างโต๊ะเนี่ยมันมันไม่สามารถจะรมดำได้นะครับมันจะต้องมีพื้นฐานของมันน่ะมันก็เหมือนกับคุณไม่สามารถเอาคนโง่ไปเรียนสูงๆได้เพราะว่ามันเรียนไม่ได้เหมือนกันครับไม้ถ้ามันสีอ่อนมันก็รมดำไม่ได้นะ หรือถ้าเป็นไม้ที่มียางเยอะๆแบบอย่างเงี้ยไม้สนอะไรอย่างเงี้ยยางมันเยอะมันก็รมดำไม่ได้ครับมันจะต้องเป็นไม้ อาจจะพูดว่าเป็นไม้เนื้อแข็งก็นะก็ไม่ได้อีกแหละเพราะว่าไม้สักมันเป็นไม้เนื้ออ่อนก็สามารถรมดำได้ครับ นะพอรมดำแล้วก็โอ้โหแล้วเคลือบน้ำมันดีๆมันสวยอะ ดูดูในกล้องเนี่ยมันจะมันจะไม่ค่อยไม่ค่อยแบบสวยไงวะมันก็ดำๆแต่ถ้าคุณออกไปดูกับแดดอ่ะคุณจะรู้เลยว่าเฮ้ยมัน มันสวยฮะมันมันมองเห็นเข้าไปในเนื้อไม้ครับนะ ซึ่งกล้องมันไม่สามารถทำได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันต่อไปครับ ครับหลังจากที่ขัดชิ้นงาน เรียบร้อยแล้วนะครับก็ มา เริ่มการรมดำได้เลยครับก็เอาผ้าหรือเอาอะไรแปรงอะไรก็ได้ครับ จุ่มน้ำยานะครับ จุ่มน้ำยารมดำ นะมันจะเป็นน้ำน้ำเหลืองๆ เหม็นๆนะครับแต่ไม่ไม่กัดมืออะไรหรอกนะครับ ก็จุ่มน้ำยาแล้วก็ชุ่มๆหน่อย แล้วก็ทาลงไปได้เลยครับ แปรงก็ได้นะครับสำลีอะไรก็ได้แปรงก็ได้แปรงทาสีอะครับไม่ใช่แปรงสีฟันนะแปรงสีฟันก็ได้ถ้าคุณถนัดอะ พอทาไปนี่ก็จะเห็นเลยครับว่ามันมันสีมันก็จะเข้มขึ้นนะ เนี่ยครับเห็นไหมพอทาไปข้างบนมันทาไปก่อนข้างล่างมันเพิ่งทาเนี่ยอ่ะเดี๋ยวอีกข้างนี้ จะเห็นว่าสีมันก็เข้มขึ้นนะครับ ก็ ทาก็ไม่ต้องไม่ต้องปลานุ่งปลานี่อะไรครับทาทามันไปให้มันทั่วทั่วชุ่มชุ่มหน่อย ครับเห็นสีสีเริ่มสีเข้มขึ้นคาตาเลย ก็ทาลงไปอีก แต่ไม่ต้องถึงกับหยดนะนะครับหยดบ้างได้ไม่เป็นไร มันไม่ต้องใช้ความปราณีตไม่ต้องใช้อะไรเลยครับ เนี่ยครับ คือ สำหรับ มืออาชีพนะเรียกว่าอะไรนะไม่ใช่มืออาชีพหรอกเรียกว่าสำหรับช่างฝีมือ ระดับสูงนะครับเขาจริงๆเขาไม่ต้องใช้ฝีมืออะไรนะครับเขาใช้ความรู้ คือ ถ้าคุณทาสีเนี่ยหรือคุณพ่นสีเนี่ยยากนะที่คุณจะทำได้สีมันเท่ากันสวยแต่ ช่างฝีมือระดับสูงเนี่ยเขาไม่ได้ใช้พ่นสีไม่ได้ใช้ทาสีเขาใช้อะไรพวกนี้ครับคือมันทำง่าย เขาถึงเป็นระดับสูงไงครับ คือเขามีความรู้ครับเขาใช้วิชา เขาไม่ได้ไม่ได้ใช้แบบความทักษะอะไรความยากอะไรอ่าทาเสร็จนะครับก็ ทิ้งไว้ครับมันก็จะค่อยๆดำขึ้นดำขึ้นอาจจะ ทิ้งไว้เดี๋ยวมันจะแห้งนะครับน้ำมันไอ้น้ำยาเนี่ยมันจะซึมลงไปใน โอ้ยในเนื้อไม้นะแล้วก็ทำปฏิกิริยากับไม้ครับ เดี๋ยวมันก็ พอมันแห้งคุณก็ทาทับ พอมันแห้งคุณก็ทาทับสักสามรอบอะครับโดยประมาณนะ มันก็จะเข้มขึ้นที่สุดแล้วล่ะ เท่าที่มันจะเป็นไปได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันอันนี้ทารอบแรกนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้แห้ง แล้วเดี๋ยวจะมาทารอบที่สองให้ดูต่อไปครับ ก็ตากตากไว้ตากลมไว้นะครับไม่ต้องไปตากแดดหรอกครับตากลมไว้เนี่ยแหละในร่มได้ครับ ครับหลังจากทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับมันก็จะแห้งนะครับแห้งก็จะเป็นด้านๆแบบนี้ไอ้ตรงนี้ยังไม่ค่อยแห้งนะครับก็จะเป็นแบบนี้ มันก็จะยังเปียกๆอยู่ครับนะก็คงดูออกครับว่าแบบไหนแห้งแบบไหนเปียก ก็เราก็มา ทาน้ำยา ทับ ซ้ำไปอีก นะครับอ่า ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากครับทาทามันไป ให้มันทั่วก็พอครับ ให้ไม้มันดูดน้ำยาลงไปเองนะ สีมันก็จะเสมอกันแล้วก็เป็นธรรมชาติครับ ทาชุ่มๆหน่อยก็ได้ นะ อันนี้เป็นการทารอบที่สองนะครับก็จะเห็นว่าไม้มันก็เข้มขึ้นแล้วล่ะครับแต่เราจะทาสักสามรอบก็พอเนาะ ทิ้งไว้ให้แห้งนี่ก็มันก็ไม่นานนะเนาะประมาณห้านาทีสิบนาทีมันก็แห้งแล้วครับไม่ต้องเอาไปตากแดดนะครับให้มันอยู่ร่มๆเนี่ยแหละดีเพราะว่าไม้มันจะได้ ดูดน้ำยาลงไปเนาะจะได้ทำปฏิกิริยาลึกๆนะครับอ่ะรอบที่สองครับก็ประมาณนี้ มันก็เข้มขึ้นนะครับอืม เดี๋ยวเรามาดูรอบที่สามแล้วจะได้ เคลือบน้ำมันกันก็เสร็จแล้วครับง่าย เนี่ยถ้าคุณจะทำด้ามปืนนะโหสวยเลย แบบผมเห็นเขามีขายนะด้ามไม้สักไม้ประดู่อะไรพวกนี้ มันสามารถทำเป็นสีสีเข้มได้นะครับแล้วก็เคลือบน้ำมันเนี่ย มันไม่เหมือนมันไม่เหมือนเคลือบแลกเกอร์เคลือบยูรีเทนเคลือบอะไรพวกนั้นอันนั้นมัน มันไม่ได้ซึมลงไปในเนื้อไม้ลึกๆนะมันก็ มันก็พลาสติกพลาสติกอ่ะมันดูแบบไม่ ไม่แพงอ่ะเพราะมันก็ไม่แพงจริงๆอ่ะแต่ไอ้น้ำมันที่ผมจะแถมไปให้ในชุดเนี่ย มันแพงนะครับ แล้วก็เขาจะใช้กับปืนแพงๆกัน แพงๆนี่ไม่ใช่หมายถึงกระบอกละแสนสองแสนอะไรนะหมายถึงกระบอกละห้าล้านสิบล้านนะครับน้ำมันแบบที่ผมแถมไปเนี่ยนะ ซึ่งน้ำมันแบบนี้สมัยก่อนเนี่ยนะ ในยุโรปเนี่ยมันแพงมาก แพงจนขนาดที่ว่าเขามีกฎหมายห้ามชาวบ้านใช้ คนที่จะใช้ได้ก็คือ เจ้าหรือไม่ก็ขุนนางชั้นผู้ใหญ่นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับมันมันสวยกว่ากันจริงๆแล้วมันก็ทนด้วยมันไม่เป็นรอยขูดขีดอะไรด้วยมันทนมันสวยอ่ะเขาไว้ทาพื้นวังทาพื้นคฤหาสน์กันนะนะอืมเมื่อก่อนเขาไม่ได้ใช้ยูรีเทนอะไรหรอกครับมัน หรืออะไรเงาเงาอย่างนั้นมันมันไม่สวยหรอกอ่าครับเดี๋ยวมาดูกันครับมาดูกันต่อ ครับมาทากันต่อในรอบที่สามรอบสุดท้ายแล้วครับ ก็เหมือนเดิมครับเอาผ้าจุ่มน้ำยาหรือแปรงจุ่มน้ำยาแล้วก็มาทาบนชิ้นงานนะครับ คือตอนนี้ก็จะเห็นว่ามันเป็นสีเทาๆนะ แล้วพอทาลงไปมันก็จะเป็นสีดำๆแดงๆเนาะ ครับทาก็อย่างที่บอกแล้วครับ ไม่ต้องไม่ต้องพิถีพิถันไม่ต้องอะไรมากครับทาทาให้มันทั่วๆพอชุ่มๆหน่อยก็ได้ นะง่ายครับ เนี่ยครับทาน้ำยาเสร็จแล้วเดี๋ยวเราตากลมให้มันแห้งแล้วก็เอาไปตากแดดอีกทีนึงครับให้มันแห้งสนิทเพราะเดี๋ยวเราจะเคลือบน้ำมันแล้วนะครับมันจะได้ไม่มีความชื้นอยู่ในเนื้อไม้ อ่า ก็เดี๋ยวผมจะ ตากลมแล้วผมเอาไปตากแดดเนาะคงไม่ต้องถ่ายให้ดูนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาเคลือบน้ำมันให้ดูครับก็ไม่ใช่เคลือบแล้วครับเป็นการลงน้ำมันแล้วกันครับเพราะว่าเราลงไปในเนื้อไม้เลยมันไม่ได้เคลือบอยู่ที่ผิวมันนะครับผม ดูมอมไปหมดเลยขัดไม้ครับเดี๋ยวมาเจอกันครับ ครับหลังจากที่ทาน้ำมันไอทาน้ำยารมดำไปสามรอบนะครับแล้วก็ไปตากแดดจนแห้งแล้วนะครับ ก็จะมา ลงน้ำมันกันเลยครับน้ำมันก็ผมแบ่งใส่ ถ้วยมาเนาะแล้วก็วิธีลงน้ำมันก็ใช้ฝอยฝอยเหล็กซึ่งเดี๋ยวจะแถมไปให้นะครับง่ายๆครับ เอาฝอยจุ่มจุ่มน้ำมันเนาะ แล้วก็ทาครับ ทาทาไปขัดขัดไปนะครับ อ่า ทำง่ายครับ ช่างไม้ในราชสำนักยุโรปเขาถึงทำกันนะครับ เพราะมันง่าย พอทาไปนะครับ เราเอาเอามือลองลูบๆดู ถ้ามันไม่เรียบนะครับ เราก็ใช้ฝอยเนี่ยลูบ มันจะเรียบครับ เราจะให้มันเรียบแบบเนียนๆมือเลยนะ เนี่ยครับ เราลองเอาเอานิ้วลูบๆดู ตรงไหนที่มันไม่เรียบเราก็ เราก็เน้นตรงนั้นหน่อยเนาะ ครับก็ ลูบๆดูให้ทั่วๆนะครับ ให้มันเรียบๆมือครับ ให้มือมันจับไปแล้วมันเออมันลื่นๆน่ะ มันไม่สากอะครับ พอเสร็จออกมาแล้วมันจะเนียน คุณไม่ต้องกลัวว่ามันจะมีขนมีอะไรลงไปนะครับ ขนหมาขนแมวหรือเศษผงเศษอะไร เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นการเคลือบครับ มันเป็นการลงน้ำมัน เดี๋ยวไม้มันจะดูดน้ำมันลงไป ส่วนไอ้ส่วนเกินเนี่ยเดี๋ยวเราเช็ดออกอยู่ดี ดังนั้นถ้ามันจะมีเศษอะไรเนี่ยไม่ไม่เป็นไรครับ อ่า น้ำมันมันก็จะดันเซียนขึ้นมาเนาะ เราก็ใช้ไอ้เนี่ยครับ ลูบๆให้มันเนียนๆน่ะ คือ ลบเซียนออกนะครับ อ่า แล้วก็ ทิ้งไว้นะครับมันก็จะดูดน้ำมันลงไปทิ้งไว้ สักคืนหนึ่งก็ได้ครับแล้วก็ ค่อยมาว่ากันมันก็จะดูดน้ำมันลงไปถ้ามันยังไม่เรียบ หรือว่าจะลงซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็ได้ครับก็ทำเหมือนเดิมเอาไอ้ฝอยเหล็กเนี่ยครับ จุ่มน้ำยาแล้วก็ถูๆตรงไหนที่เราลูบแล้วมันมันนูนๆก็ มันอะไรมันสากมือก็เอาฝอยเนี่ยครับลูบลูบลูบเดี๋ยวมันก็กัดเสี้ยนลงไปเองแหละ ง่ายครับง่าย นะ ไม่ต้องเอาไปตากแดดนะครับมันจะ มันจะไม่ดีครับตากลมครับอ่ะเสร็จละ ง่ายมากครับง่าย ก็เดี๋ยวมาดูตอนที่มัน มันแห้งแล้วละกันครับอ่ะ ครับ หลังจากที่ทิ้งไว้ สักประมาณหนึ่งชั่วโมง มันก็ ใช้ได้แล้วครับแต่ถ้าเราจะเคลือบน้ำมันเพิ่มอีกไม่ใช่เคลือบอะครับลงน้ำมัน เพิ่มอีกก็ได้ครับก็ทาเหมือนเดิมนั่นแหละครับหรือจะใช้นิ้วทาก็ได้นะครับเอานิ้วแตะน้ำมันแล้วก็มาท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 าเอามือถูถู ก็ทิ้งไว้ให้มันแห้งทำไปเรื่อยๆจนน้ำมันมันไม่ซึมเข้าไปแล้ว ก็จะสมบูรณ์มากขึ้นนะครับก็ได้ อันนี้คือวิธีการใช้น้ำมันแบบนี้นะครับน้ำมัน สำหรับทาไม้นะ ก็อันนี้เป็น สภาพที่เสร็จแล้วนะครับถ้าดูดูในบ้านอย่างนี้นะครับมันก็จะก็ดำๆนะครับดำๆแดงๆนะ เป็นสีดำดำแดงนะแต่ถ้าไปออกแดดเนี่ย ดูด้วยแสงธรรมชาตินะมันก็จะ มันจะไม่ได้เห็นแค่นี้อะครับคือถ้าดูแล้วถ้าดูด้วยตาเราเนี่ยก็จะไม่ได้เห็นแค่แค่นี้จะเห็นว่ามันเป็น เป็นไม้เป็นลายไม้ลงไปลึกเลยครับ คือมันสวย เนี่ยนะครับ ก็ลอง ลองจินตนาการดูแล้วครับว่าถ้ามันเป็น เป็นส่วนประกอบของ สิ่งที่เราชอบกันเช่น ปืนมีดดาบหรือว่า เครื่องเรือนอะไรพวกนี้แม้แต่พื้นบ้าน ที่เป็นไม้นะครับ มันจะสวยขนาดไหน ลองก็ลองย้อนไปที่ต้นคลิปดูนะครับว่าสภาพตอนแรกมัน มันก็ดูแบบกระจอกกระจอกอ่ะดูแบบไม่มีราคา พอทำเสร็จแล้วก็สวยงามครับ อาจจะสงสัยว่าโอ้ย ราคาขนาดนี้เนี่ยหมายถึง ค่าน้ำยากับค่าน้ำมันเนี่ยที่ ขายเนี่ยมันคุ้มไหม มันก็แล้วแต่นะครับ คือ คุณอยากมีมีอะไรที่มันเป็นสุดยอดอ่ะมันก็ต้องจ่ายอะครับ นะ แต่ถ้าเราจะแลกกงแลกเกอร์ ก็ได้ครับหรือไม่ต้องทำเลยก็ได้ครับก็ก็ปล่อยมันไว้อย่างนั้นแหละ ผมก็ไม่ต้องทำก็ได้ก็ปล่อยมันไว้อย่างนั้นน่ะ ก็ได้แต่ถ้าเราอยากจะให้มันมันสวยอ่ะ มันเป็นของคู่มือเราเราอยากให้มันสวยอ่ะ มันก็ ก็ต้องทำอะครับนะ เสียดายครับในวิดีโอในคลิปหรือในภาพเนี่ยมันไม่เห็นแล้วครับ ยิ่งในที่มืดด้วย ในในบ้านอ่ะมันไม่ค่อยเห็น ถ้าออกแดดเนี่ยโอ้โหมัน มันเป็นลายไม้มันเป็นลึกอ่ะอืมสวย ครับเอาละครับ ก็ถ้าสนใจก็ ก็กำลังจะวางจำหน่ายแล้วนะครับก็ สอบถามเข้ามาหรือว่าจะโทรมาหรือว่าจะไปซื้อในแอปในอะไรก็แล้วแต่สะดวกนะครับได้ทั้งนั้นเราก็เอาตามที่ท่านลูกค้าสะดวกครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ